จีบกันกระตุงกระติ๋งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะทุกคน ว้าว
หล่นหาย ขอให้มารับคืนได้ที่สำนักงานสวน
นี่เมื่อกี้เดี๋ยวมันเปิดแล้ว กำลังนอนสบายใจพี่น้อง กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสวัสดี FC หมดสุขุสุขคนเด้อจ้าบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวค่ะฝั่งไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของน้ำสาวลาว คนอินดี้2เด้อจ้ามื้อนี้พามาย่างเล่นอยู่สวนจ้ะทุกคน เพิ่นมีข้อห้ามนำเด้อจ้าก็คือห้ามสูบบุหรี่นะคะฝ่าฝืนมีโทษปรับตามกฎหมาย 5,000 บาทนะคะทุกคนอยากจะบอกว่าเราไม่ได้มาสัมผัส สวนจตุจักรนี้แบบนานมากๆเลยนะคะทุกคนมีโอกาสมาเที่ยวไทยก็เลยแวะมาย่างเล่นเนาะทุกคนเนาะแล้วก็จะขอเก็บภาพบรรยากาศเอามาฝากพี่ตอนน้องนำเนาะจ้ามาเบิ่งมาชมนำกันว่า สวนจตุจักรปัจจุบันนี้เป็นแบบใดเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศก็แบบสิเป็นประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องวันเสาร์เนาะจ้ะ คนก็สิเข้ามาย่างเล่นมานั่งออกกำมาย่างเล่นเนาะ ย่างเล่นนั่งพักผ่อนนั่งเซาเมื่อย มาวิ่งออกกำลังกายมานั่งเล่นอะไรแบบนี้นะคะทุกคนมาแบบนั่งปิกนิก ก็ได้เนาะทุกคนเนาะ แบบเพิ่นบ่ได้ว่าหั้นนะแบบ แต่ว่าเราก็ห้ามทำตามกฎที่เพิ่นห้ามเนาะพี่น้องเนาะ สวยงามแรงพี่น้อง ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะทุกคนนี่จ้า สวนปาล์มโอ้อันนี้เป็นต้นปาล์มเด้อพี่น้อง ต้นปาล์มนะคะนี่เพิ่นเขียนอยู่นี่เนาะ หลังจากที่บ่ได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบ ประมาณ 5-6 เดือนเนาะทุกคน บรรยากาศคือดีมากค่ะทุกคนตอนนี้ก็เวลา 4 โมงนะคะ บรรยากาศที่ดีร่มรื่นนะคะพี่น้อง นี่นะจ้า หลังจากที่บ่ได้มานาน มาเบิ่งนำกันว่ามีหยังเปลี่ยนแปลงบ่เนาะพี่น้อง แต่ สิ่งที่เราอยากบอกก็คือเราประทับใจ ทุกครั้งเด้พี่น้องที่ได้มาสวนสาธารณะที่เมืองไทยเนาะจ้ะแบบว่า ร่มรื่นนะบรรยากาศดี มีที่ให้เรานั่ง สามารถแบบสินอนก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ สินั่งสินอนก็ได้สิมาย่างออกกำลังกายก็ได้เนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศคือดีแรงพี่น้องนี่ เรื่องนี้คือบ่ได้เลยเนาะเพิ่นบ่ให้สูบเลยเด้พี่น้องบุหรี่เนาะ ถ้าผู้ใดฝ่าฝืนนี่ปรับ500 บาท เอ้ย 5,000 บาทเนาะทุกคน นี่พี่น้อง สวนสาธารณะก็คือเพิ่นมีถังขยะนำเด้อ เวลาไผเข้ามาใช้สวนนี่ต้องช่วยกันทำความสะอาดเวลาเรากินหั้นกินนี่แล้วนี่เราต้อง เอาถุงขยะมาถิ้มใส่ในถังขยะเนาะพี่น้อง โอ้บรรยากาศ เก้าอี้เพิ่นก็มีให้เรานั่งเนาะทุกคนนี่ มีทั้งคน ลาวคนไทยต่างชาติอิหยังซี้เนาะพี่น้องโอ้สามารถนอนใน ร่มได้นะคะทุกคนนี่ ฝรั่งต่างศอกต่างชาติก็มีเนาะ สามารถซื้อหัวอาหารปลามาให้ปลาก็ได้พี่น้องอยู่นี่เพิ่นมีปลานำเนาะ สังเกตเอา ยามเย็นๆแนะนำให้มาเนาะพี่น้องบรรยากาศดีดีโอ้ ซุ้มนี้คนเยอะมากค่ะทุกคน นั่งนอนก็ได้เนาะจ๊ะ ว้ายหลังจากที่ไม่ได้มาสัมผัสบรรยากาศนี้ประมาณ5-6เดือนนะคะท่านผู้ชม กว้างใหญ่แรงพี่น้องย่างไปทางพู้นก็ได้อีกเนาะ ย่างไปทางพู้นก็ต่อสวนรถไฟมีหลายสวนแรงนะแถวนี้นะพี่น้อง บรรยากาศ ร่มรื่นมากค่ะทุกคน นั่งพักผ่อน อะไรอย่างนี้นะ เอาอาหารใหม่โอ้มีนกนำ อากาศดีแรงพี่น้อง มุมนี้คือสวยสุดนะคะ มีปลาด้วยทุกคนสบายดีหลังจากที่เราไม่ได้เจอกัน5เดือนนะเธอสบายดีไหมคะ สวัสดีค่ะ มีโอกาสได้แวะมาหาก็เลยสิให้อาหารปลาเนาะจ๊ะ อุ๊ยไม่รู้เธอสบายดีไหมนะ จำเราได้หรือเปล่านะ จำเราได้ไหมเธอ โอ้โอ้พี่น้องปลาตัวใหญ่มาก ว้าว โอ้มาแล้วมาแล้วพู้ปากใหญ่ๆเห็นบ่พู้พู้พี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว้าว ปากเพิ่นใหญ่ๆน่ะ ปลาเผือกนะคะสีขาว กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมดสุผู้สุคนเด้อจ้าว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะมื้อนี้พาออกมาเล่นอยู่สวนจตุจักรพี่น้องหลังจากที่บ่ได้มาสัมผัสบรรยากาศนี้ประมาณ5เดือนเนาะบรรยากาศดีดีพี่น้องเบิ่ง มาผู้เดียวเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็มาอยู่ไทยได้ประมาณ1อาทิตย์ก็มีความ คิดถึงคุณครูหลิงแล้วนะคะ FC จ๋า กำลังนอนสบายใจพี่น้อง เต่าก็มีพี่น้องเบิ่ง เห็นเต่าบ่ เต่า ทุกคนค่ะที่สำคัญนะคะ ถนนค่ะหรือว่าทางเดินในสวนนะคะสะอาดมากเลยนะคะ นี่ค่ะตกเย็นๆก็จะมีคนมาวิ่งนะคะ แบบนี้แล้วก็เดินออกกำลังกายนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นตลาดนัดจตุจักรนะคะ ทุกคน มื้อนี้วันเสาร์วันอาทิตย์โอ้บอกเลยว่าคนหลายแรงเนาะพี่น้อง คน เยอะมากค่ะพี่น้อง วิวสวยแรง นี่ค่ะทุกคนบรรยากาศยามเย็นๆก็จะมีคนมาวิ่งแบบนี้นะคะ มาวิ่งมาเดินเนาะมานั่งชมบรรยากาศ สวยๆพี่น้อง กระรอกกระรอก สบายดี เมื่อกี้เนาะนั่งอยู่ทางมุมพุ่นบัดนี้เราย่างมาทางพี้เนาะพี่น้อง แต่ละมุมก็สวยบ่คือกันเดะนี่ในสวนมันก็จะปลูกพวกต้นหมอกต้นไม้ไว้เนาะ บ่แน่ใจว่าต้นอิหยังคือกันพี่น้อง แม่นบ่ต้นยางพารา นี่เนาะ บ่ คนหลายมื้อนี้นะพี่น้อง วันเสาร์เนาะ มื้ออื่นก็เป็นวันอาทิตย์ โอ้ยเพิ่นเปิดกังหันแหละ นี่เมื่อกี้นี่บ่ได้เปิดเปิดแล้ว ผู้บ่าว ผู้บ่าวก็มีนะคะ รุ่นเล็กรุ่นน้อย ห้องน้ำก็มีเด้อจ้า แนมไปก็สิเห็นแต่หลังคา บางคนก็เสื่อมาปูนอนจั่งซี้เนาะ มานั่งจีบกันกระตุงกระติ๋งอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะทุกคน เป็นคู่เป็นคู่แบบนี้เลย ฟังค่ะเปิดแล้ว ห้องน้ำก็มีเด้อจ้า ที่จอดรถก็มีนะคะทุกคน ห้องน้ำก็เข้าฟรีเนาะจ้า โอ๊ยนกหลายแรงนี่ เพิ่นว่าห้ามให้อาหารนกเพิ่นว่า แต่ว่าอาหารปลาน่ะให้ได้เนาะพี่น้อง อาหารนกนี่ห้าม อุ๊ยมีกระรอกนำ สวัสดีทุกคน บ่ได้ย้านคนเดะเนี่ยเบิ่ง ป๊าดโถ คันอยู่บ้านเรานี่แม่นแบบ โอ้ เอาไปก้อยแล้วล่ะพี่น้อง คือสิบ่ได้จ่งเป็นแบบนี้ดอก คือบ่ได้จ่งไว้จั่งซี้ดอกเนาะ ป๊าดวิวมุมนี้ก็สวยอีกวิว มุมนี้ก็สวยอีกมุมหนึ่งนะคะทุกคน นี่จ้ะ ห้องน้ำเข้าฟรีเด้อนี่เด้อพี่น้อง แต่ถ้าเข้าทางพู้นน่ะเพิ่นจะเก็บตังค์ เนาะจ้ะ ทางฝั่งพี้น่ะแม่นบ่เก็บตังค์เนาะค่ะ อันนี้ก็สามารถนั่งได้นะทุกคน เราจะนั่งเก้าอี้ก็ได้นั่งพื้น นี่ห้องน้ำอยู่นี่พี่น้องนี่ ห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องน้ำ5นี่นะ เข้าฟรีเนาะห้องนี้ ข้อยเคยเข้าอยู่เพิ่นบ่ได้เก็บตังค์แต่ว่าทางเข้าแม่นเพิ่นเก็บ ทางพู้นน่ะมียายเพิ่นเก็บเงิน มองไปมุมนู้นก็จะเห็นรถไฟวิ่งนะคะท่านผู้ชม นี่ห้องน้ำเข้าฟรีนะจ๊ะ ประมาณนี้แหละเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้อง อุ้ยทางพู้นแฮ่งผู้บ่าวหลายพี่น้องเอ้ย พู้น ผู้บ่าวก็หลายผู้สาวก็หลายเด้อพี่น้อง ทางพู้นแม่นผู้บ่าวเลยเป็นปุ่มอยู่ทางพู้นน่ะ โอเคแหละพี่น้องเอ้ยบ่อยากรีวิวหลายปานใดในห้องน้ำเนาะ เวลาสิยาว สำหรับคลิปนี้เราก็สิได้ขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง โอ้ผู้บ่าว ผู้ชายอะทุกคน 5 6 7 คนเลยทางโน้นมีแต่วัยรุ่น โอเคนะคะทุกคนคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เด้อ เอาพอหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า มักก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อกดไลก์กดแชร์กดติดตามนะคะ สบายดี บ๊ายบาย ไปแล้ว รถไฟไปแล้ว คันนั้นไป คันนี้ก็มาค่ะ ว้าว ว้าว สวยงาม นี่แหละค่ะ สวนสาธารณะที่เมืองไทยนะคะ สะอาดเกินคำบรรยายค่ะทุกคน ผู้ใดมาก็ต้องแบบ ผู้ใดมาก็ต้องประทับใจหั้นนะเนาะจ้ะ ต่างชาติเด้อค่ะพี่น้อง
หล่นหาย ขอให้มารับคืนได้ที่สำนักงานสวนจตุจักรนะคะ โปรดทราบ ท่านใดทำบัตรและกระเป๋าหล่นหาย
บัตรและกระเป๋าหล่นหาย
ขอให้มารับคืนได้ที่สำนักงานสวนจตุจักรนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ำๆ แฮงคนหลายพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้นะมืด ฝนมาแล้วจ้า เบิ่ง ฝนกำลังสิมาแล้วพี่น้อง ดำคึกมึกเลยนะคะ ฝนมาแล้วค่ะทุกคน ฝน ฝน กำลังสิกลับแล้วล่ะพี่น้อง ค่ำแล้ว 6 โมงครึ่ง ฝนก็คือสิตกนั่นแหละ มืดมาแล้วพี่น้องเอ้ย ประมาณ 6 โมงครึ่งเนาะ ก็สิมีคนมาแล่นออกกำลังกายแบบนี้ เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง จั่งแม่นเพิ่นปลูกอิหยังนี่ ต้นทานตะวันบ่จักพี่น้อง อ๋อ จริงๆ ด้วยค่ะทุกคน ต้นทานตะวันแน่เลย แต่ว่าเพิ่นกำลังลงหั้นนะเนาะ ถ้าขึ้นนี่ โอ้ รับรอง เหลืองงามเลยแหละ ถ้าขึ้นดอกนะพี่น้อง อันนี้กำลังลง ประมาณหม่อง 2 เดือนบ่จักทุกคน ฝนกำลังมาแล้ว รีบกลับบ้านดีกว่าค่ะทุกคน